นะ
น้องตินตินวันนี้วันที่21อายุ
14
10เท่าไหร่ครับ10เท่าไหร่เกิดวันที่6ลบ21 10 10เดี๋ยว นึกไม่ออก10 15วัน หรือ14วันนี่แหละครับอันนี้แม่เลี้ยงครับ
แม่เลี้ยง
น้องแจงครับอยากมีพลัว
อุ้ยแรงแรง
น้องตีนเดี๋ยววันนี้จะไปหาหมอนัด
ยิ้มยิ้มยิ้ม แมว แมวแมวแมว
ป้าหญิง
หมอเอามา
ขอ อะไรดีป้าหญิงดี
ขอเพชร10 กะรัต เอาไว้อุ้งเท้า
เดี๋ยวต้อง มีวิดีโอเก็บไว้เวลามันโต แต่พลาดตอนคลอดแบตหมด ตอนคลอดไม่มีครับไม่มีภาพก่อนคลอด
ตีนตีนตีน เมื่อกี้ตื่นเลยเมื่อกี้
แม่
ตีน
ปิดจุกหน่อยแล้วเปิดจุกใหญ่
ยุ่งยม
ขอสัก 2 นาที
ยุ่งยม
มันมี
แจงขยุบขยุบ
ขยับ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 
นึกว่าจะใส่เข็ม
เห็นมันโดนแสง
โอ้
ตรงนั้น
ออร่า
เดี๋ยวให้ป้าหญิง
นอนนอนอยู่
แง่ไปแล้วหิวนมเบ้เหรอ
ตินดูไว้นะนี่คนเลี้ยงเนี่ยดูไว้ติน
ยุงกัดนะต่อ
เวลามันโตจะได้ให้มันดูเดี๋ยว
ยกมือบ๊ายบาย
อีก20 วิให้มันได้2 นาที ตอนนี้น้องตินอายุ15 วัน กับแม่เลี้ยงตอนนี้อายุ16 ปี
16 ปี 2,000 กว่าวัน